ถ้าคุณถูกมองเห็นทุกๆวัน คุณจึงมีสิทธิ์รับรางวัล คำถามถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมถึงได้รับรางวัล รางวัลในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุเงินทอง รางวัลในที่นี้อาจจะเป็นสายสัมพันธ์ แฟนคลับ และที่สำคัญก็คือ กองกำลัง กองกำลังที่ไม่ใช่การใช้กำลัง กองกำลังซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ เพราะเป็นดิจิตอล ดิจิทัล ดิจิทัลแฟนคลับ ว้า ดิจิทัลแฟนคลับ ว้า แหม ดิจิทัลแฟนคลับก็คืออะไร ก็คือแฟนคลับ คนที่รักเรา ไม่ดูฟรี ไม่ดูฟรี พร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้เราได้ไปต่อ อย่าพูดสิดิน